ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน ด้วยให้ลวดหมาย รักสมัคคี ไทยนิรักสงบ แต่นิยมไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละลัทธิ ข้าเลิงประเทศชาติไทยทวีชัยชโย พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ ข้าพเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ ต่อไปเป็นกิจกรรมสวดแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สุขเถิด อย่ามีเวรแก่กันและกันเลย นักเรียนทั้งหมดแถวตรง หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะ
ต่อไปเป็นกิจกรรมเพื่อนไหว้เพื่อน
เพื่อนไหว้เพื่อน หันหน้าเข้าหากัน ป.1 ผู้หญิงกับผู้ชาย หันหน้ามาทางนี้ มาทางนี้ หันหน้ามา
หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน
ต่อไปเป็นกิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่รับไหว้น้อง หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีครับพี่
วันนี้จะมาทำสัญลักษณ์ To be number one นะคะ ทุกคนพร้อม สาม สี่ หนึ่ง สอง We are to be number one โรงเรียนบ้านงิ้ว เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด เฮ้ อีกรอบนะ
นักเรียนทุกคน หลายคนตั้งอกตั้งใจมาแต่เช้า แล้วก็ดูวันนี้นะครับเป็นวันที่เราสะอาดที่สุด ครูก็อยากจะให้นักเรียนนะครับ ปฏิบัติตนเหมือนกับวันนี้ หนึ่งมาโรงเรียนแต่เช้า สองเครื่องแต่งกายของเราให้สะอาดนะครับดูแลให้เป็นพิเศษ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของเราก็เริ่มแต่นี้เป็นต้นไป ในช่วง
สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ท่านผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็ท่านศึกษานิเทศนะคะ แล้วก็คุณครูทุกท่านนะคะ คุณครูนะคะ ชื่อคุณครูจันทิพย์จันปุ่มนะคะ จะมาทำการสอนนะคะที่โรงเรียนบ้านงิ้วนะคะ ในระดับชั้น อนุบาลปีที่ 3 นะคะ ขอบคุณค่ะ
ท่านศึกษานิเทศและคุณครูทุกท่านค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ คุณครูชื่อ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อครูสุพรรษาอุทรักษ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อครูจ๋าค่ะ คุณครูสอนในระดับชั้นป .5 ป .6 ม .1 ม .2 ม .3 ค่ะ ส่วนคนที่ไม่ได้เรียนกับคุณครูไม่ต้องเสียใจนะคะ เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันอยู่แล้วนะคะ ไว้เจอกันนะคะร่วมกิจกรรมกัน หวังว่านักเรียนจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ โอเคไหมคะ
ท่านศึกษานิเทศแล้วก็สวัสดีคุณครูทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ค่ะครูชื่อนางสาวปณิกาวงศ์นามคำชื่อเล่นชื่อมนค่ะ มาจากจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้คุณครูจะมาสอนวิทยาศาสตร์ชั้นป .1 ถึงป .3 แล้วก็สอนคณิตป .3 แล้วก็เป็นครูประจำชั้นป .2 ค่ะ หวังว่าเราจะให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อเล่นชื่อแพรวนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ช่วงชั้นปีที่ 4 ฝึกสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการและเรียนท่านศึกษานิเทศค่ะ ดิฉันนางสาวจันทมณีสิทธิชัย นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาการศึกษาประถมวัย มาจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ ดิฉันนะคะก็ได้รับมอบหมาย ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูช่วงชั้นอนุบาลที่ 3 ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับจบไปนะครับสำหรับกิจกรรมเข้าแถวนักสุโรงสำหรับวันเปิดเทอมแรกของโรงเรียนบ้านงิ้วนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ